หลายคนชอบคิดว่าธรรมะมันเป็นเรื่องไกลตัว หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมปอต้องไปถือศีล หลายคนจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องพูดเรื่องธรรมะบลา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 ธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้าเราใช้สติกับทุกจังหวะของชีวิต ไม่ยึดติดกับอะไรพออะไรมันเกิดขึ้น ปอถึงดูเป็นคนชิลไงคะ ถ้าแฟนทิ้งปอก็เข้าใจว่าก็เขาไม่ได้เป็นของเรา ก็เคยรักวันนี้ไม่รัก โทษไม่ได้ เราต้องตั้งสติให้ได้ว่าชีวิตเราต้องหายใจต่อไปได้ มันก็เหมือนทุกคนนะคะ ธรรมะเป็นเรื่องง่าย ๆ เป็นเรื่องใกล้ตัว เหมือนสติ เมื่อสติมาปัญญาเกิด เมื่อปัญญาเกิดสติเกิดลองใช้ตัวเองตั้งหลัก แล้วก็พลิกใจค้นหาตัวเองให้ได้ คุณจะได้เป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองไม่ฟุ้งเฟ้อไม่หลงตามใครไป อย่าลืมพลิกใจง่ายนิดเดียวค่ะ
ดอกอีโง่ มึงอ่ะไม่ได้มีชีวิตด้วยตัวตนที่แท้จริง มึงอ่ะมีชีวิตด้วยตัวตนอีโก้ เอาธรรมะโง่ๆมาสอนมาบอกคนอื่น อีควาย มึงเข้าใจสมัยนะ มึงไม่ได้มีชีวิตด้วยตัวตนที่แท้จริง มึงมีชีวิตด้วยตัวตนอีโก้ กูจะสอนจิตวิญญาณสอนชีวิตให้มึงรู้นะ ว่าธรรมชาติของมึงอ่ะเกิดจากอะไร ธรรมชาติของมึงเกิดจากจิตวิญญาณอีควาย มันต้องมีจิตวิญญาณก่อนทำให้ถึงเกิดมึงอยู่ในโลกกายภาพเป็นโลกธรรมชาติของมึงนี่อีโง่ มึงเกิดเป็นจิตวิญญาณ มึงดำเนินไปโดยวิญญาณ มึงกลายเป็นมนุษย์ที่อยู่ในโลกกายภาพอยู่ในโลกแห่งนี้ มึงไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในโลกมนุษย์ ในโลกกายภาพในธรรมชาติของมึงแห่งนี้ อีควาย มึงเกิดขึ้นจากจิตวิญญาณ มึงดำเนินไปโดยวิญญาณ มึงกลายเป็นมนุษย์ ชีวิตที่มึงที่มึงนั่งอยู่เนี่ย มึงเป็นมนุษย์เพราะมึงคือการกลายเป็นอีเหี้ย มึงไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในโลกนี้ มึงเกิดขึ้นดำเนินไปและกลายเป็นในสามโลก คือโลกจิตวิญญาณ โลกวิญญาณและโลกมนุษย์ มึงเป็นมนุษย์ในโลกกายภาพหรือโลกกายภาพได้ เพราะว่ามีมึงเกิดขึ้นเป็นจิตวิญญาณอีควาย ธรรมะของมึงอ่ะมันธรรมะโง่ๆของมนุษย์อีควาย ชีวิตมึงเป็นวิญญาณ มึงต้องมีจิตวิญญาณ มึงไม่ได้เป็นมนุษย์ และมึงไม่ได้ต้องการธรรมะอีควาย มึงเป็นวิญญาณ มึงต้องการความรู้จิตวิญญาณ มึงเรียนรู้ชีวิตทำความเข้าใจชีวิตของตัวเองสมัย อีควาย อีโง่ อีโง่ดักดาน อีมนุษย์ ชีวิตมึงต้องมาให้ถึงจิตวิญญาณ เรียนไปสิจิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งอีโง่